เฮาเล่นมื้อนี้เฮางานเฮาเล่นอยู่ศรีสะเกษครับพี่น้องค่ะ ตอนนี้ ซ้อ กำลังขึ้นเวทีอยู่กับบอส แต่ว่าลงมาแล้วล่ะ สิพาไปเบิ่งบรรยากาศหลังจากซ้อลงจากเวทีมาแล้วนะคะ คนมาถ่าถ่ายรูปบักหลายเลย คนหลายหลายมื้อนี้อยู่ศรีสะเกษ เพราะว่าเราบ่ค่อยได้มาขึ้น ขึ้นมาโซนศรีสะเกษจักเที่ยฤดูกาลนี้ ถ้ามื้อนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยคนบักหลายคักเลย หน้าร้าน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศหลังจากซ้อลงเวทีมาแล้ว ใกล้สิขึ้นลำเรื่องแล้ว มีตรงกำลังแต่งหน้าสิขึ้นลำอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศ หลังเวทีหลังจากซ้อลงมา หลายครั้งอีหลี ไปพี่น้องไปเบิ่งมา เบิ่งหลังจากซ้อลงเวทีมาแล้ว
รักแห่งดวงใจ จงพบกัน ตัวข้า บุษบา ขอ อธิษฐาน เทียนที่เวียนนมัสการ บันดาลให้ หทัยสมปรารถนา ดลจิตอีเหนา ให้เขามารักษา ขอองค์พระปฏิมา เมตตาช่วยคิดอุ้มชู ขอเทียนที่ เวียนวนวอนด้วยไทยสิงสู่ ให้องค์พระเอ็นดู อย่าได้รู้ ภายก่อน อา องค์พระพุทธา ตัวข้า บุษบาขอกราบวิงวอน
ขยับเข้าไปอีกขยับเข้าไปอีก
สวดมนต์ขอพระพร วิงวอนให้ หทัยพระเป็นราณี รักอยากแก้วแฝง ดังแสงเทียน